คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ฟังนะครับเราอยู่ในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับธีมเดือนกันยายนนี่มาแปลกนะครับชวนดูภาพยนตร์กันเลยครับไม่ใช่เพราะมีเวลาว่างเยอะนะครับแต่เริ่มพบว่าภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะครับก็สอนใจเราครับแล้วก็สามารถหยิบโยงเข้ามาในการที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องของศาสนาเหมือนกันครับสัปดาห์นี้นะครับ ต้องซีรีส์เกาหลีแล้วครับซิสเตอร์ไปทำอะไรในซีรีส์เกาหลีอ่าแล้วครับอ่าบางคนก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าคอซีรีส์เกาหลีอาจจะดูกันมาหลายเรื่องทีเดียวนะครับซีรีส์เกาหลีนี่เป็นซีรีส์ที่ ผมรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์นะครับแล้วเขาก็มีจุดแข็งจุดขายในเรื่องของฉากบทเพลงเรื่องราวนะครับแน่นอนนะครับตัวจักรสำคัญก็น่าจะเป็น เรื่องราวนะครับการผูกโยงภาษาภาพยนตร์ความสวยงามหรืออะไรต่างๆหลอมรวมกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวทวีปเอเชียเท่านั้นนะครับผม เดินทางไปหลายๆที่หลายๆประเทศก็พูดถึงซีรีส์ในแบบของเกาหลีครับแล้วก็แน่นอนนะครับทำรายได้เป็นกอบเป็นกำครับมีการเที่ยวตามรอยซีรีส์ช่วงนี้ก็ยังไปไม่ได้นะครับก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมีหนังสือนะครับที่ว่าด้วยพัฒนาการของภาพยนตร์เกาหลีนะครับจนเกิดเป็นกิจกรรมในแบบเทศกาลภาพยนตร์ที่ปูซานอะไรต่างๆครับเมื่อเราเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีข้อที่น่าสังเกตก็คือว่า ถ้าเราขึ้นอยู่บนสะพานอยู่บนคอนโดหรือผ่านไปผ่านมาครับเราจะเจอ ไม้กางเขนนะครับเขาบอกว่าไม้กางเขนนี่มีทั่วไปหมดเลยนะครับไม้กางเขนไม่ได้เป็นไม้กางเขนเฉยๆครับแต่ว่าไม้กางเขนย่อมบ่งบอกถึง ความนับถือศาสนานะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเมื่อนึกถึงประเทศเกาหลีเรานึกถึงศาสนาอะไรนะครับมีข้อมูลที่รวบรวมไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับที่บอกว่าศาสนาในเกาหลีแบ่งเป็นร้อยละแบบนี้ครับ ไม่มีศาสนาไป ห้าสิบหก กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นโปรเตสแตนต์ สิบเก้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพุทธ สิบห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นโรมันคาทอลิก เจ็ดจุดเก้า นะครับเป็นศาสนาอื่นๆ หนึ่งจุดสาม ครับข้อค้นพบต่อไปหรือว่าพอจะสรุปได้ก็คือว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีศาสนานะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราเรียก Christianity ก็คือโปรเตสแตนต์กับโรมันคาทอลิกเนี่ยครับก็มีถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้นะครับส่วนพุทธก็ไม่ได้เป็นพุทธในแบบของพุทธไทยนะครับก็เป็นในแบบของเขานะครับส่วนอีกก็เป็นเรื่องลัทธินิกายอะไรต่างๆข้อน่าสังเกตต่ออีกก็คือว่า ทางของประเทศเกาหลีเนี่ยครับเขาก็มีมิชชันนารีนะครับมีศาสนาคริสต์มีองค์สมเด็จพระสันตะปาปาก็เคยไปเสด็จเยี่ยมเยือนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็จะมีซิสเตอร์นะครับมีผู้แทนศาสนาเนี่ยอยู่มากมายนะครับมีข้อมูลนะครับที่บอกว่าศาสนาคริสต์เนี่ยก็เผยแพร่นะครับและผู้นับถือส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้ที่มีฐานะด้วยนะครับยังไงก็สุดแล้วแต่ครับอย่างน้อยความเชื่อในแบบคริสตชนเนี่ยก็ต้องถือว่าเข้าไปอยู่ในประเทศของเกาหลีเนี่ยไม่มากก็น้อยครับซีรีส์เกาหลีนี่มีหลายเรื่องทีเดียวนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ซีรีส์ที่ผม ดูนะครับจบไม่จบบ้างก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีรีส์ในเชิงสายคุณธรรมนะครับซีรีส์เกาหลีสายคุณธรรมอย่าง Move to Heaven อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวหนึ่งแล้วก็อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่กับพ่อจริงนู่นนี่อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการที่จะเก็บรักษานะครับสมบัติของบรรดาผู้ที่จากไปแล้วก็ไปมอบให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าถ้าพูดถึงตัวละครในศาสนาโต้งๆนะครับในซีรีส์ก็อย่างมี Furry Priest นะครับก็คือ บาทหลวงหัวร้อนอะไรเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่อยากจะเล่าในวันนี้ครับคือซีรีส์ที่ชื่อว่า Mine Mine แปลเป็นไทยว่าธาตุแท้นะครับเรื่องราวในซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็พูดถึงครอบครัวใหญ่นะครับซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแล้วก็แม่นะครับแต่ว่าในบ้านหลังนี้เองเนี่ยครับเป็นเศรษฐีระดับโอ้แบบเลิศหรูอลังการมากนะครับบ้านใหญ่มีพื้นที่มีอะไรต่างๆนะครับแล้วในครอบครัวนี้เองครับก็มีลูกชายคนโตแล้วก็ลูกสาวคนรองแล้วก็ลูกชายคนเล็กครับซึ่งสองคนแรกเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเขาเป็นลูกของแม่ปัจจุบันส่วนลูกชายคนเล็กนี่น่าจะเป็นแม่เก่าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีบรรดาภรรยานะครับก็เป็นสะใภ้ใหญ่แล้วก็สะใภ้รองก็แล้วกันนะครับแต่ว่าบทบาทที่เป็นตัวจักรตัวหนึ่งแล้วก็สำคัญพอสมควรก็คือซิสเตอร์นะครับมีซิสเตอร์อยู่ท่านหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้นะครับเขาใช้ชื่อว่าแม่ชีเอมม่านะครับแม่ชีเอมม่ามีบทบาทสำคัญยังไงครับซีรีส์นี้เริ่มจากการตายเลยของ ศพศพหนึ่งนะครับที่ร่วงลงมานะครับแล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ซีรีส์ก็แกล้งเราไปเรื่อยๆครับภาษาที่เขาชอบใช้นะก็คือแบบเหมือนแกล้งเราเหมือนกับทำเป็นเหมือนกับทำให้เราแบบเข้าใจผิดนะครับซีรีส์ก็แกล้งเราไปเรื่อยๆด้วยการเอ๊ะใครที่เป็นคนตายนะครับแล้วเรื่องเนี่ย background ก็เหมือนเล่าโดยซิสเตอร์นะครับซิสเตอร์เอมม่านี่ก็มีบทบาทสำคัญครับเพราะว่าในการแบ่งปันพระวาจาซิสเตอร์จะคอยแบ่งปันพระวาจาให้กับบรรดาผู้หญิงไฮโซทั้งหลายนะครับแล้วก็คอยมาเป็นที่พึ่งแล้วก็เป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับสะใภ้คนเล็กเนี่ยนะครับรวมทั้งอาจจะเกี่ยวโยงไปกับคนใช้คนหนึ่งที่เข้าไปทำงานในบ้านหลังนี้นะครับดูเหมือนว่าแม่ชีเอมม่าเนี่ยมีเงื่อนงำมีบางช่วงของซีรีส์ที่ฉายอยู่เนี่ยนะครับผมก็เข้าไปดูในคอมเมนต์บ้างนะครับข้อค้นพบก็คือว่าบางคนก็บอกว่าโอ้ยซิสเตอร์นี่น่าจะเป็นตัวแสบเลยแหละนะครับซิสเตอร์ที่อยู่ในเรื่องนี้นะครับก็ มีคำคมนะครับที่ผมรู้สึกประทับใจอยู่ สองสาม ครั้งด้วยกันนะครับ ก็ครั้งที่หนึ่งนะครับซิสเตอร์ก็พูดว่าพวกเขาสูดอากาศต่างจากที่เราสูดนะครับ ก็คือบ้านหลังเนี่ยโหมันรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซากเลยนะครับ และดื่มน้ำต่างจากที่เราดื่ม ความเข้มข้นของออกซิเจนที่พวกเขาสูงกว่าอากาศปกติ สิบห้า เท่า และดื่มน้ำบริสุทธิ์ที่ละลายจากธารน้ำแข็งแอนตัส เหมือนกับความเข้มข้นของออกซิเจน ความเข้มข้นของชีวิตที่พวกเขาต้องรักษาไว้ก็สูงเช่นกันนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาโดยไม่มีการเสียไปนะครับ ผมประทับใจอีกคำหนึ่งครับที่แม่ชีในช่วงท้ายๆนะครับ แม่ชีเอมม่าก็พูดคำนี้มาว่าให้เราตามหาสิ่งที่เป็นของของเรา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนจะคิดเรื่องของของเราอย่างไรนะครับ แล้วก็ของของเราเนี่ยมันเป็นของของเราจริงไหม ในภาพยนตร์ในซีรีส์พยายามจะนำเสนอสิ่งที่ความร่ำรวยแต่เอาไปไม่ได้ ความร่ำรวยแต่ชีวิตไม่มีความสุข ความต้องมีหน้ามีตาทางสังคม ความที่ต้องเห็นแก่คนอื่น ความที่ต้องรักษาอะไรไว้มากมาย แต่ที่สุดกลับรักษาสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองไว้ไม่ได้ สิ่งที่จำเป็นสูงสุดไว้ไม่ได้นะครับ ตอนจบดูเหมือนว่าซิสเตอร์ก็ได้เปลี่ยนกระแสเรียกนะครับ แล้วความสำคัญของซิสเตอร์ก็คือการเข้าไปผูกโยงใยกับเรื่องราวของครอบครัวด้วยครับ ซิสเตอร์ตัวจริงเสียงจริงหน้าที่หลักเขาคืออะไรครับ ซิสเตอร์บางคนก็อยู่ที่โรงเรียนทำหน้าที่ทางด้านการศึกษา ซิสเตอร์บางคนก็ช่วยงานสังคมนะครับ ซิสเตอร์บางคนก็เหมือนกับทำหน้าที่คอยดูแลความเป็นอยู่ของบ้านพักคุณพ่อ คอยดูแลในเรื่องของพิธีกรรมนะครับ มีซิสเตอร์บางคนที่เป็นซิสเตอร์เขาเรียกว่าชีลับบางซิสเตอร์บางคนที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับว่ากึ่งกึ่งคฤหัสถ์นะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้มีสวมชุดยูนิฟอร์ม มีซิสเตอร์บางคนเราเรียกมาเซอร์ ซิสเตอร์เหล่านี้มีจุดร่วมกันก็คือว่าพวกเขาคือ ผู้หญิงนะครับ ที่พร้อมที่จะเสียสละตนเองทำงานตามพระกระแสเรียกของตนเอง ซิสเตอร์เหล่านี้ดูเหมือนว่าเขาค้นพบธาตุแท้ของความเป็นมนุษย์ก็คือว่าการที่พระเป็นเจ้าสร้างเขามาเพื่อที่เขาจะได้รักแล้วก็รับใช้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของแม่ชีที่อยู่ในซีรีส์นะครับ กับแม่ชีในชีวิตจริง จริงๆแล้วก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าตอนปลายของเรื่องเราจะพบถึงสิ่งที่ซิสเตอร์แรงจูงใจของการเป็นแม่ชีเอมม่านะครับ แล้วที่สุดแล้วเมื่อยังไม่สามารถค้นพบก็เปลี่ยนนะครับ ในที่สุดก็เราทุกคนก็ต้องเสาะแสวงหาสิ่งที่เป็นธาตุแท้ของชีวิตของเราแต่ละคนครับ แล้วก็ธาตุแท้ที่ทุกคนต้องเจอเจอเนี่ย ในพระคัมภีร์ก็มีพูดไว้ว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าสิ่งสร้างนั้นดีมาก มีเวลากลางคืน แล้วก็มีเวลากลางวันนะครับ ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าธาตุแท้ของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งดี เพราะว่าพระเป็นเจ้านั้น สร้างสิ่งที่ดีๆทั้งสิ้น เรามีสิ่งที่ดีในตัวครับ เรามีพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจึงหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันนะครับ นำเรื่องราวซีรีส์ภาพยนตร์นะครับ มาพูดคุยกันในบรรยากาศของฟังหนังดูสาระในแบบพอดแคสต์นะครับ ซีซั่นหนึ่งเหลืออีกตอนเดียวครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ หยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าโปรแกรมเด็ดครับ รอชมกัน สวัสดีครับ